ให้ดูว่านักเตะคนไหนไม่ใช่นักเตะแมนยูครับ
เออมันบอกใบ้ไม่กี่คน
ห้าคน
ห้าคนที่ไม่ใช่นักเตะแมนยู คีบีอไม่ใช่อ่ะ
คิวิออถูกต้อง
เอ่อ แอนเดอร์สันไข่ว่าแอนเดอร์สัน
ถูกต้องแอนเดอร์สันก็ไม่ใช่
กุสโต
กุสโซ่ถูกต้องครับสามอ่ะ
อาเมดนี่ไข่ เปโดอ่ะ
ถูกต้องอ่ะ
สี่แล้ว อีกอันหนึ่งกูตอบ กูตอบอาเมดว่ะคิด
อาเมด
เออ
อาเมดเดียโร่นักเตะแมนยูครับ
อ๋อ ไอ้เหี้ยอาเมดเดียโลโอ้โห
ผิดครับ
อืม
ที่เหลือคือเคอร์ติสโจนนะฮะ
เอาแล้วฟิลโจน
ฟิลโจนไม่มีแล้วครับไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ครับ
อ๋อฟิลโจนไม่อยู่แมนยูแล้วเหรอ
ไม่อยู่แมนยูแล้วฮะ
ตายแล้ว
มีแต่เคอร์ติสโจนนะ
เนี่ยกูสับสนกับฟิลโจนเนี่ยแหละ พาไปอีกหนึ่งครับน้องๆครับใครที่เป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือชอบดูบอลอังกฤษแล้วรู้ว่าไม่ใช่ ช่วยพี่ด้วยในคอมเมนต์ครับขอบคุณครับ